ดูอีกบูธนึงครับก็ Thailand Outdoor Shop นะครับ นี่ก็เป็นบูธที่ทำไว้ สูงมากเลยครับทำเป็นสองชั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก สายใช้ชีวิตทางด้าน outdoor นะครับอันนี้เรา วนดูรอบๆร้านก่อนแล้วกันนะครับ ข้างๆรอบๆช็อปนี้นะครับก็มีพวก อะไรกระติกน้ำครับแต่ว่าที่จะสนใจนี่ก็จะดูทางด้านพวกเต็นท์นะครับครับเพราะบ้านบ้านและสวนเปิดโซนใหม่นะครับก็นี่ครอบครัวเดินไปครับสามคนนะครับ อันนี้รู้สึกว่าเป็นทางด้านเอ่อ fishing นะครับ ลองเดินขึ้นไปดูกันนะครับว่าข้างบนนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ว่าสนใจที่เต็นท์เป็นหลักนะครับนี่ก็ เต็นท์ อันนี้เต็นท์เล็กนะครับ ในราคา สองหมื่นหกพัน เอ้ย สองพันหกร้อย บาทนะครับ นี่ครับอ๋อเต็นท์ เต็นท์ทั่วไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูเต็นท์ใหญ่นะครับอันนี้คง อันนี้ขนคนเข้าไปนอนได้ทั้งครอบครัวนะครับ อันนี้โอ้อันนี้น่าจะเข้าไปได้สองครอบครัวเลย อันนี้ อันนี้คงกลางกันเหนื่อยครับ โอ้ราคาแค่ ห้าพันห้าร้อย บาทครับ โอ้โห กว้างมาก ก็ราคาเต็นท์ต่างๆนะครับ โอ้โห โซนนี้อลังการมากครับบูธนี้ ขึ้นมาอยู่ตรงดาดฟ้านะครับ อันนี้เต็นท์เล็กนะครับเริ่มต้นที่เอ่อ หกพันสามร้อย บาทนะครับนอนคนเดียวนะฮะ อันนี้ครับลายแทงครับ Thailand Outdoor Shop นะครับ ออกเปยวน คงเป็นผ้าแบบพิเศษสักหน่อยนะ นี่ก็มีกระเป๋า แว่น